สวัสดีครับผมเข้มนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ five minute Crypto News นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเหรียญ Bitcoin นะครับรวมถึงเหรียญอื่นๆที่น่าสนใจกันครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอพามาดูที่ตัวตลาดของ CoinMarketCap ก่อนนะครับผมถ้าเราสังเกตดูตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะแล้วก็ Bitcoin ตัว Dominance เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราปรับดูใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตัวที่ขึ้นแรงสุดนะก็จะเป็นในเรื่องของ Matic สุดยอด Top Winner ของเรานะครับเป็น Matic Polygon เนาะลองลงมา Surprise นะฮะอันนี้เป็น Sushi Swap นะครับแล้วก็ลองลงมาเป็น Harmony แล้วก็ Solana โอ้โหแต่ละตัวนี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้าใครยังไม่ได้เก็บก็เสียดายนิดนึงเสียดายนิดนึงนะแต่ไม่ต้องกังวลนะผมคิดว่ายังไงก็คงมีโอกาสที่จะให้เราได้เก็บของอยู่แล้วนะครับตอนมันขึ้นไปมากๆเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจเข้าไปอย่าอย่าเพิ่งโฟโมนะไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราเลื่อนลงมาเรื่อยข้างล่างเรื่อยๆเนี่ยก็ ค่อนข้างขึ้นเยอะเนาะส่วนใหญ่วันนี้ตลาดชักเริ่มดีแล้วนะครับผมชักเริ่มดีแล้วโอเคสำหรับข่าวแรกนะครับมาจากทางเว็บไซต์ Reuters นะเขาก็ได้รายงานนะครับว่าทางจีนเนี่ยได้แบน การห้ามชำระเงินเนาะผ่านทางเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผมในสถาบันการเงินต่างๆอะเนาะก็ถ้าเราเข้าไปดูในตัวข่าวเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาก็ห้ามเนาะในการให้บริการเกี่ยวกับพวกการเงินที่เกี่ยวข้องกับตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับในการที่จะ payment ต่างๆนะครับผมรวมถึงการเทรดต่างๆนะครับผมก็ห้ามเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งทางจีนเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าการขยายตัวและก็การเก็งกำไรของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีผลต่อการ ที่จะละเมิดความปลอดภัยของทรัพย์สินประชาชนนะครับผมก็อารมณ์น่าจะประมาณว่ากลัวว่าประชาชนจะเข้าไปใช้งานเยอะแล้วก็อาจจะ ถ้ามันตลาด crash ลงมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ประชาชนเจ็บตัวได้แล้วก็เสียหายต่อระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะครับผมอันนี้เขาก็ออกมาเตือนด้วยความหวังดีเนาะก็เลยห้ามซะเลยนะครับในการที่จะซื้อขายนะครับผมในการ online payment channel เนาะเกี่ยวกับตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมซึ่งทางจีนเนี่ยเขาได้ห้ามในการที่จะ ห้ามให้มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายเนาะแต่ไม่ได้ห้ามที่จะให้ถือครองนะครับอันนี้ก็ยังดีนะ <laughs> ยังดีที่ ไม่ได้ห้ามให้ถือครองก็ถ้าใครหาที่จะถือครองได้ก็ยังถือครองได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะซึ่งข่าวข่าวนี้ก็คงไม่ได้เป็นผลดีอะไรมากเนาะสำหรับตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนาะก็อาจจะเป็น FUD ในรูปแบบหนึ่งที่ ทำให้คนกลัวได้นะครับผมทำให้คนกลัวได้ซึ่งกรณีนี้ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีข่าวในคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางจีนก็ได้แบนตัว Cryptocurrency Exchange เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตอนนั้นน่ะก็ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยตกลงมาถึงห้าร้อยดอลลาร์เลยนะจาก สี่พัน นะครับลงมาเยอะมากๆเนาะอันนี้ข่าวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมในตัวเว็บไซต์ Business Insider นะครับก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวตลาด Bitcoin หรือว่าตลาด Cryptocurrency นะครับโอเคสำหรับข่าวต่อไปนะครับผมยังอยู่ที่ตัว Bitcoin อยู่นะครับก็มาจากทางเว็บไซต์ bitcoin ดอท คอม นะครับผมก็พี่ใหญ่ Michael Saylor ของเรานะครับประกาศเนาะว่าตัว บริษัท MicroStrategy เนี่ยได้ซื้อเหรียญ Bitcoin เพิ่มอีกสิบล้านเหรียญนะครับผม ซื้อเหรียญ Bitcoin เพิ่มอีกสิบล้านเหรียญก็ถ้าเราไปดูเนื้อข่าวเนาะ เขาก็บอกว่าเขาซื้อเพิ่มอีก สองร้อยยี่สิบเก้า bitcoin นะครับ ก็ประมาณสัก สิบ ล้านเหรียญเนาะเฉลี่ยต่อ จำนวนเงินที่เขาได้เนี่ยหรือว่าเฉลี่ยราคาที่เขาได้สำหรับ bitcoin เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับผมต่อ bitcoin นะซึ่งตัวนี้ทางบริษัทเนี่ยถืออยู่ทั้งหมดราวๆสัก เก้าหมื่น กว่า bitcoin นะครับผมหรือว่าประมาณสัก สองพัน ล้านเหรียญนะครับผมก็เฉลี่ยต่อเหรียญนะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน เองนะครับผมก็ถือว่าผลกำไรค่อนข้างเยอะมากๆเนอะถือว่าผลกำไรค่อนข้างเยอะมากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลราคาหุ้นของ MicroStrategy กันบ้างนะครับผมที่ได้ list อยู่ใน NASDAQ อะเนาะจะสังเกตว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่เก้าเนี่ยหลังจากที่แบบ all time high peak สุดเลยนะก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตกลงไปถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเขาก็ได้รายงานนะครับว่าดูเหมือนว่าหุ้นของเอ่อ เอ็ม เอส ที อาร์ เนี่ยหรือว่า MicroStrategy เนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับตัว ราคาของเหรียญ Bitcoin ด้วยนะก็ประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นสำหรับตัว หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ นะครับผมก็ ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ถือ Bitcoin อยู่นะครับจะได้มีความมั่นใจว่าเฮ้ยมีบริษัทใหญ่ๆมี firm ใหญ่ๆที่เขาซื้อเพิ่มนะครับผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสก็ได้เนาะที่ทำให้เราสามารถที่จะทำเงินกับ bitcoin ใน ภาวะตลาดที่มันเป็น ความตึงเครียดแล้วก็มี FUD เยอะๆนะครับผมก็ลองดูแล้วกันเนาะโอเคสำหรับข่าวต่อไปนะครับผมมาจากทางเว็บไซต์ CoinMarketCap นะเขาก็ได้รายงานนะครับว่า วิดีโอนี้วิดีโอที่เราเคยเห็นบ่อยๆเนี่ย Charlie Bite Me นะครับหรือว่าเนี่ย คลิปเด็กสองคนที่เขาเล่นกันนะเนาะกำลังจะ ถูกลบออกไปจาก YouTube แล้วนะครับผมกำลังจะถูกลบออกไปจาก YouTube แล้วเนาะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้โอ้โหจริงๆแล้วมีคนดูเยอะมากนะประมาณสักแปดร้อยแปดสิบล้านวิวนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยเราลองเข้าไป search ดูใน YouTube ก็ได้นะว่า Charlie Bite My Finger นะครับผมซึ่งสาเหตุที่คลิปวิดีโอนี้กำลังจะถูกลบนะครับผมก็มาจากว่าคลิปวิดีโอนี้จะถูกขายในตัวของ เอ็น เอฟ ที แล้วนะครับผมก็จะทำการประมูลเนาะวันที่ยี่สิบสองนะครับจะทำการประมูลวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับก็วิดีโอนี้จะถูกลบไปในวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่เคยดูก็รีบเข้าไปดูเนาะสำหรับตัวคลิปวิดีโอ Charlie Bite Me นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง ขั้นอีกแล้วเนาะสำหรับตัววงการ เอ็น เอฟ ที นะครับที่เริ่มมี งานผลงานต่างๆเกี่ยวกับรูปภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ยที่กำลังจะเอามาถูกขายในตลาดของ เอ็น เอฟ ที นะครับก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปเนาะว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเราดูอย่างมีมอันเก่าๆนะครับอย่างเช่น Disaster Girl เนี่ยที่เขาเป็นรูปผู้หญิงแบบเนี้ย Disaster Girl นะที่เป็น <laughs> น่าจะเคยเห็นแหละนะถูกประมูลไปนะครับในเดือนเมษายนเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ อีเทอร์นะครับผมรู้ว่าเราๆสักตอนนี้ก็ในข่าวใน New York Times เนี่ยเขาก็บอกว่าถูกขายไปในราวๆสัก ห้าแสน เหรียญนะครับอ่า ห้าแสน เหรียญเนาะหรือว่าราวๆสัก สิบห้า ล้านบาทนะครับผมสิบห้าล้านบาทก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าคลิปวิดีโอ Charlie Bite Me จะเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับสำหรับข่าววันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะก็สมมุติถ้าเรากลับไปดูที่ตัวเว็บไซต์ CoinMarketCap เนี่ยอ่าถ้าเราดูในเรื่องของ ตัวราคาเนี่ยต่อให้มีข่าวที่ไม่ค่อยดีนักเนี่ยมันก็จะมีราคาที่พุ่งจริงๆพุ่งแรงกว่าวันที่มีข่าวดีด้วยซ้ำเนาะสำหรับข่าวที่ไม่ดีนะครับก็ ทุก ทุกวิกฤตก็มีโอกาสเสมอเนาะหรือว่าทุกความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างเนี่ยก็มีในสิ่งที่มันดีอยู่ในนั้นเสมอนะครับผมเราลองหาดูว่ามันเป็นจุดไหนที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปฉวยโอกาสได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะสนับสนุนผมเนาะหรือว่าสนับสนุนช่อง Crypto Dog เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube แล้วกดปุ่มจอยแล้วกดซื้อกาแฟให้ผม ด้วยก็ได้นะครับผมหรือว่าจะสมัครเป็นตัวพรีเมียมอีกขั้นหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าความรู้ต่างๆที่ผมเอามามอบให้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องการสมัครสนับสนุนอะไรก็ไม่มีปัญหาติดตามช่องนี้ได้นะเพราะคอนเทนต์ที่ผมเอามาเนี่ยยังไงก็จะคัดอย่างดีแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ